ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมข้ามชาตินะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระแสโลกาภิวัตน์กันก่อนนะคะ โลกาภิวัตน์คืออะไรนะคะ โลกาภิวัตน์นะคะก็เกิดจากการสร้างเครือข่ายนะคะ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาในอดีตค่ะ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หากแต่การสร้างเครือข่ายที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าก็ในอดีตก็จะมีการสร้างเครือข่ายทางการค้านะคะ ทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเครือข่ายที่เกิดขึ้น เห็นได้ชัดจากในเรื่องของการเดินเรือนะคะ ก็จะเป็นเครือข่ายทางเศรษฐกิจและการเมืองนะคะ ที่เชื่อมโยงดินแดนนะคะ ในแถบนี้นะคะกับภูมิภาคอื่นๆนั่นเองนะคะ เห็นได้จากนะคะหลักฐานทางโบราณคดีพวกแหล่งเรือจมต่างๆนะคะ ทั้งในเขตทะเลจีนใต้เอง มหาสมุทรอินเดียเองนะคะ ก็จะเห็นว่า ในอดีตนั้นนะคะ ร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีก็ชี้ให้เห็นว่าเรามีการสร้างเครือข่ายนั่นเองค่ะ แต่เครือข่ายในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ นอกจากจะเป็นประจักษ์พยานที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับบ้านเมืองต่างๆแล้วนะคะ ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างภูมิภาค ผ่านกิจกรรมการแลกเปลี่ยนสินค้าที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลานะคะ แต่ความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เป็นความเชื่อมโยงที่สัมพันธ์อย่างหลวมๆค่ะ ยังไม่แนบชิดเท่ากับในช่วงเวลาในปัจจุบันนะคะ ก็ในช่วงอดีตนั้นนะคะ สาเหตุที่ความเชื่อมโยงเกิดขึ้นอย่างหลวมๆนั้นนะคะ ก็เพราะว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็สภาพทางภูมิศาสตร์ค่ะ เพราะจะเห็นได้ว่าในอดีตนะคะ ก็จะมีการสำรวจ ในเรื่องของเส้นทางน้ำนะคะ การเดินเรือของตะวันตกใช่ไหมคะ ในส่วนนี้เนี่ย การเดินทางด้วยทางเรือ แล้วก็เทคโนโลยีที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ แล้วก็ประกอบกับข้อจำกัดทางด้านสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยก็ทำให้ความเชื่อมโยงนั้นนะคะ เกิดขึ้นในลักษณะที่แตกต่างไปจากปัจจุบันค่ะ ซึ่งพอมาพิจารณากระแสโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันแล้วนะคะ จะเห็นว่ากระแสโลกาภิวัตน์ในช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีต่างๆค่ะทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถเอาชนะข้อจำกัดนะคะ ในเรื่องของ สภาพภูมิศาสตร์ได้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ เราสามารถเดินทางไปยังทวีปต่างๆทั่วโลกด้วยเครื่องบินค่ะ ในระยะเวลาที่สั้นนิดเดียวนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับการเดินเรือในอดีตแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ เทคโนโลยีมีบทบาทอย่างมากนะคะ ในการเชื่อมโยงภาคส่วนต่างๆของโลกเข้าไว้ด้วยกัน เห็นได้จากการพัฒนาด้านคมนาคม การสื่อสารที่มีพลังเหนือขอบเขตในทางกายภาพนะคะ โลกทั้งใบในปัจจุบันค่ะ แคบลงเรื่อยๆนะคะ การเติบโตทางเศรษฐกิจทำให้พื้นที่ต่างๆ เชื่อมโยงกันตามอุปสงค์และอุปทานนะคะ เกิดธุรกิจและการจ้างงานประเภทใหม่ๆขึ้นนะคะ เพื่อรองรับการขยายตัว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ธุรกิจโลจิสติกส์ค่ะ การขนส่งทางอากาศและทางเรือนะคะ ผู้ค้ารายใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ในการค้าระหว่างประเทศก็มีมากขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็เราจะเห็นว่าการปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะในบริบทของโลกาภิวัตน์ในยุคปัจจุบันนะคะก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมข้ามชาติขึ้นนะคะ วัฒนธรรมข้ามชาติในที่นี้นะคะคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลทรัพยากรสินค้าความรู้ค่ะระหว่างสองชาติขึ้นไปนะคะผ่านเศรษฐกิจการค้าการแลกเปลี่ยนทางเทคโนโลยีการสงครามนะคะการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมซึ่งขยายขอบเขตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในส่วนนี้นะคะ <coughs> การศึกษาวัฒนธรรมข้ามชาตินะคะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆนะคะต่อการทำความเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างค่ะซึ่งสำหรับนักสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะคะอาจจะมองไปในแง่ของพฤติกรรมของมนุษย์ในแต่ละวัฒนธรรมที่แสดงออกแตกต่างกันออกไปนะคะเมื่ออยู่ในสถานการณ์หนึ่งๆนะคะเช่นมีการเปรียบเทียบนะคะพฤติกรรมการข้ามถนนของแม่บ้านไทยและญี่ปุ่นนะคะซึ่งการทำงานข้ามวัฒนธรรมในที่นี้ค่ะก็ที่เราจะพูดถึงนะคะก็เป็นในลักษณะของการปะทะของผู้คน2วัฒนธรรมนะคะทั้งในรูปแบบตัวต่อตัวแบบกลุ่มนะคะแล้วก็เช่นหากคนไทยและคนจีนแผ่นดินใหญ่มานั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยนะคะก็ควรจะปฏิบัติอย่างไรนะคะจึงจะไม่แสดงกิริยาน่ารังเกียจและต้องปฏิบัติตนอย่างไรนั่นเองนะคะจึงจะเป็นผู้ที่มีมารยาทบนโต๊ะอาหารในส่วนนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของการปะทะกันนะคะระหว่างวัฒนธรรมของคน2กลุ่มนั่นเองนะคะซึ่งในบริบทต่อมานะคะถ้าเกิดถามว่ากระแสโลกาภิวัตน์นะคะกับวัฒนธรรมข้ามชาติเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะในส่วนนี้ค่ะกระแสโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันนะคะทำให้นะคะผู้คนต่างกลุ่มค่ะ ที่มีความหลากหลายนะคะมาพบปะกันนั่นเองนะคะการแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งนะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรสินค้าความรู้ต่างๆนะคะและประเด็นที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือในเรื่องของวัฒนธรรมนั่นเองค่ะซึ่งเราต้องทำความเข้าใจในประเด็นนี้เพื่อป้องกันความขัดแย้งนั่นเองค่ะ